แรงม้าน้องๆ กับซุปเปอร์คาร์ต่างกันแค่100แรงม้าเท่านั้นก็จะเป็นซุปเปอร์คาร์แล้ว 407 แรงม้าราคาไม่ข้ามล้าน Volvo S60 T8 คันนี้เป็นตัวท็อปสุด R Design ชุดแต่ง R Design รอบคันนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED T-shape แบบนี้ ใครขับ Volvo ว่าแก่ เดี๋ยวนี้ไม่แก่แล้ว หน้าตาเขาทันสมัยมากๆนะครับผม และเขายังฝังกล้องรอบคันมาให้ด้วยอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ Parking Sensor มีมาให้รอบคัน 12 จุดนะฮะ มาต่อกันที่ล้อนะครับ คันนี้เป็นล้อขนาด 19 นิ้วมาพร้อมกับเบรกนะครับ ABS ทั้ง 4 ล้อและ Regenerate เข้าแบตได้ด้วยนะครับผม กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยว LED มาให้ใช้งาน Blind Spot Warning มีมาให้นะครับผม กล้องฝังอยู่ด้านล่างนะครับ ประตูของเขาเป็น keyless ทั้ง 4 บาน เป็นแบบ Smart Entry นั่นเองนะครับ มาต่อที่ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นรูปตัว C แบบนี้นะฮะไม่ใช่ Civic นะครับผม LED เต็มระบบเลยนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ฝาท้ายของเจ้าคันนี้นะครับ มี kick sensor มาให้ใช้งานด้วย เตะขึ้นมาแม่นๆแบบนี้ พื้นที่การเก็บของลึกมากๆ และไม่ได้มีห้องแบตมากั้นให้มันรู้สึกว่ามันเก็บของได้น้อยแต่อย่างใดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในคันนี้กันเลย และด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปนะครับเขาก็จะได้เบาะ R Design มาแบบนี้ เบาะเขาทรงสปอร์ตมากๆ แต่นั่งสบายนะครับผม เบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 14 ทิศทางนะครับผม และมี memory มาให้อีก 2 ตำแหน่งด้วยนะครับ เครื่องเสียงรอบคันให้เป็น Harman Kardon มานะครับผม เสียงดีมากๆนะครับ หน้าจอกลางนะฮะ เป็นหน้าจอแนวตั้งแบบนี้นะครับผม รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้รวมถึงควบคุมอุณหภูมิและลมแอร์ทิศทางแอร์ได้จากหน้าจอตัวนี้ตัวเดียวเลยฉลาดมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่เกียร์นะครับ เกียร์ของเจ้าคันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ 8 สปีดนะครับผมนี่บอกเลยว่าช่วยให้รถคุณประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นเยอะเลยนะฮะ เลือกโหมดการขับขี่ได้ด้านหลัง push start ตรงนี้เลยนะครับ เบรกโฮมีมาให้เบรกไฟฟ้ามีมาให้นะครับ มาต่อที่พวงมาลัยดีกว่า พวงมาลัยคันนี้นะครับเป็น R Design ด้วยมีสัญลักษณ์ R Design หุ้มด้วยหนัง 3 ก้านเท่ๆแบบนี้นะครับ มี Paddle Shift มาให้ใช้งาน มี Adaptive Cruise Control มาให้ใช้งาน ซึ่ง Adaptive Cruise Control ของ Volvo นะครับมันดีกว่าทุกแบรนด์แน่ๆ เพราะเขาเป็นเจ้าแรกที่คิดขึ้นมานั่นเองนะครับผม ต่อกันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็น Full LED เช่นเดียวกับจอกลางเลยนะครับผมมาพร้อมเลขไมล์ 101,000 กิโลนะครับออปชั่นเขาให้มาจัดหนักจัดเต็มจริงๆเพราะเขาเป็นตัวท็อปนั่นเองนะฮะ Panoramic Sunroof ก็มีมาให้นะครับซันรูฟเปิดได้ครึ่งตอนนะฮะมีม่านไฟฟ้านะครับเปิดไปถึงข้างหลังเลยนะครับนั่งยังไงก็ไม่อึดอัดแน่นอนจากกลางคืนกลางวันนะครับ service ศูนย์ Volvo ตลอดนะครับผมมีทุกใบทุกการเข้านะครับมีให้เป็นปึ้งเลยนะครับออปชันด้านหลังของ Volvo S60 คันนี้นะครับมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับนี่มีปลั๊กไฟนะครับเสียบ 12 โวลต์เป็นปลั๊กไฟบ้านให้ด้วยนะครับช่องเก็บของมีมาให้ที่วางแขนมีให้นะครับเขามีแอร์หลังมาให้อยู่ตรงนี้ผมชอบมากเลยนะสำหรับรถที่มีแอร์หลังมาอยู่ตรงเสาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาของเจ้าคันนี้กันดีกว่าข้ามล้านเท่าไหร่ปะสำหรับราคาของเจ้า Volvo S60 R Design ตัวท็อปสุด T8 คันนี้นะฮะย้ำกันอีกทีแรงม้าเนี่ย400 แรงม้ากันเลยนะครับราคารวมประกันชั้น 1 เข้าไปด้วยนะครับ 999,000 บาทเท่านั้นคันนี้นะฮะรถปี 2020 จดปี 2022 ออกรถปลายปี 2020 นะครับผมใครสนใจคันนี้นะฮะสามารถทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ